ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดฟังรายการพุทธภาษิตสกิดใจ ในหัวข้อเรื่องว่า คนตาบอด โดยในแห่งพระพุทธภาษิตที่ว่า อัฏฐตมังตถาโหติ โยโมโหสหเตนะลัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเมื่อใดความหลงครอบงำผู้ใด เมื่อนั้นผู้นั้นย่อมมีแต่ความมืดบอด คำว่าหลงหมายถึงอาการที่จิตติดแน่น อยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ชอบใจพอใจด้วยอำนาจแห่งกาวคือตัณหา เช่นติดยาเสพติด ติดผู้หญิง ติดการพนันเป็นต้น และเมื่อติดแล้วก็จะมีความสุขประเภทหนึ่ง เรียกว่าโลกิยสุข ความสุขนี้จะเป็นตัวดึงให้ติด ของชั่วก็เห็นว่าเป็นของดี ถ้าติดแล้วก็มีแต่เสีย เช่นคนติดยาเสพติด ก็จะต้องเสียเงินเพื่อไปซื้อยาทุกวันทุกวัน เมื่อเสพไปนานๆ ก็จะเสียสติ กลายเป็นคนกึ่งบ้ากึ่งดี เมื่อเสียสติก็กลายเป็นคนเสียคน และสุดท้ายก็เสียชีวิต คือตาย และติดอื่นๆ ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน จึงเห็นได้ว่าความหลงทำให้คนตาบอด หมายถึงปัญญาจักษุบอดนั่นเอง หนุ่มสาวสมัยโบราณเคยพูดกันว่า ความรักทำให้คนตาบอด คนที่ผ่านวัยนั้นมาแล้ว จะลองนึกย้อนหลังไปดู แล้วนำมาเป็นข้อเปรียบเทียบ เพื่อให้เห็นว่าที่ว่าตาบอดนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร เพราะว่าความรักในที่นี้มิได้มีเพียงอย่างเดียว ยังมีความรักอีกหลายประเภท ความรักเป็นความดี เช่นรักลูก รักหลาน รักทรัพย์สมบัติเป็นต้น แต่อย่าให้ความรักเลื่อนตำแหน่งไปเป็นหลง และถ้าหลงมากๆ จะทำให้มืดบอด หรือที่เรียกว่าตาบอดได้ ยังมีความรักอีกประเภทหนึ่ง เป็นความรักไม่ดี จะเรียกความรักตัวนี้ว่าชอบ เช่นชอบเล่นการพนัน ชอบเที่ยวโสเภณี ชอบสุรา เป็นต้น ความรักหรือความชอบนี้จะมีความสุขประเภทหนึ่งที่เรียกว่าโลกยสุข เป็นตัวล่อให้ชอบ เมื่อชอบแล้วก็จะเกิดการติด ต่อจากติดก็จะเป็นหลง ต่อจากหลงก็คือตาบอด ความรักอย่างนี้จะครอบงำบุคคลให้หลงติดมิใช่น้อย เพราะฉะนั้นบุคคลทั้งหลายจะรักหรือชอบอะไร ก็ทำได้ไม่มีข้อห้าม แต่คอยระวังอย่าให้เลื่อนตำแหน่งไปเป็นหลง ถ้าหลงเมื่อไรแสงแห่งปัญญาก็จะดับลง จะตกเป็นทาสของกิเลสเขา ดังนี้ ขอเจริญพร